การใกล้จะจบอวสานของโลก ฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะรับของทุกคน บางคนที่ดี บางคนไม่ดี ถ้าคนไม่ดีพระเจ้าก็จะมีบันทึกอยู่ในนั้น เราก็จะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าคิดว่าพระเจ้าจะมารับได้มะ มันไม่ได้หรอก พระเจ้ารู้ รู้หมดทุกอย่าง คนเราต้องเริ่มทำดีตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่นู่นแล้ว ตั้งแต่เป็นวัย ตั้งแต่เกิด แล้วก็มาจากเกิดในวิวดุที่เราจะเกิดไปใหม่ๆตระกูล ถ้าพ่อแม่ที่ดี คนนั้นก็จะดี แล้วก็จะดีต่อไปตลอดชีวิต แล้วดีมันมีใส่เลือดมาจากอะไรที่พระเจ้ามาให้มา ฉันเชื่อว่าพวกนี้ มันลูกตระกูลที่มาจากที่ไม่ดี มันไม่เหมือนกัน คนเราจะแข่งใครแข่งไม่ได้หรอก มันแข่งที่วาสนาบุญไม่ถึงหรอก จำไว้นะ วันที่พวกเราจะใกล้จะตายอ่ะ ฉันจะตาย ฉันก็ไม่กลัวตาย ฉันก็ยอมเสียสละหมดทุกอย่าง เรื่องความรักฉันก็โดนแย่งไปแล้ว โดนหักหลัง ดูหมิ่น ดูถูกเหยียดหยามเราหมดเรียบร้อยแล้ว เราไม่เสียใจเลย ฉันรู้ตัวของฉันว่ามีคนไปทำกับเราแล้ว ขนาดคริสเตียนมันยังทำร้ายคนคริสเตียน แล้วไปยุแยะอีกคนหนึ่ง คนไม่รู้เรื่องพระเจ้า มันโด่งดังจะเป็นดารา แล้วมันไปหลงเชื่อใคร ไปหลงเชื่อคนที่ ไอ้ขั้วที่มันเล่นไสยศาสตร์ ร่วมบน พระเจ้ารู้หมดแล้วล่ะ ใครจะทำอะไรสิ่งไหนชั่ว วันนั้นน่ะจะถึงแล้ว ดีพระเจ้าลงโทษไปเลย ลงโทษ ทิ้งยาสึนามิ แผ่นดินไหว พายุ โรคต่างๆ หลายชนิดที่จะมีคนที่โรคระบาด แล้วก็สงคราม ทุกคนต้องตาย ไม่มีใครรอดชีวิต ทุกอย่างเลย ฆาตกรรม อุบัติเหตุ หรือป่วยไม่สบาย หรือตอนแก่ หนีไม่พ้นความตาย